สวัสดีครับ FC ของนายทวีคนเดิมครับ อัปเดตคลิปล่าสุดของอาการคนป่วยครับผม ขอบคุณครับ FC ทุกคนนะครับ คันผมสิเอ่ยชื่อก็หลายพุ้นครับ ผมก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดแน่เนาะก็ขอบคุณน้ำใจหลายๆนะครับ ที่มีจิตน้ำใจใจศรัทธาที่ โอนตังโอนเงินมาให้นายทวีคนเดิมได้ซื้อได้ใช้ได้สอย สิ่งของที่จำเป็น ว่ามื้อนี้ผมก็ได้ ลงน้ำไป5ถังเนาะ ก็มีถังเปล่าถังหนึ่งก็รวมเป็น5ถัง ครับผมลงไว้ให้กินนี่แหละครับ คนป่วยกินแน่ผมกินแน่ หมดพี่น้องป้องปายเพิ่นมาเล่นน้ำแน่เพิ่นกินแน่เนาะ บ้านทุกคนต้องมีไว้เนาะสิ่งมื้อนี้ผมก็ลงไว้เตรียมไว้ให้เพิ่นมาให้เพิ่นได้กินได้อยู่ได้กิน แล้วก็ เรื่องคนป่วยเนาะ FC ถามมาว่าคือบ่พาเราไปหาหมออยู่คือบ่พาเราไปอยู่โรงพยาบาลนะ คือ ผมบ่ได้ไปนำน้องคนนั้นแต่ว่าเพิ่นไปมาแล้วเพิ่นว่าคนป่วยว่าเพิ่นใส่ท่อดังใส่ท่อออกซิเจน จากก็ใส่อะไรแน่ผมก็บ่รู้คือกันเนาะเลาว่าเพิ่นเจ็บนะครับ เพิ่นก็เลยบ่อยากใส่ ครับ เพิ่นก็เลยว่าบอกว่าให้ขอมาอยู่บ้านนะครับเนาะ ว่าเพิ่นเจ็บ บัดนี้อยู่บ้านก็มี ผู้ช่วยพยาบาลอยู่ผู้เพิ่นเป็นจบหมอมาอยู่ครับก็เป็นหลานสาว2คน ครับเพิ่นก็มาดูแลอยู่ครับ ในเบื้องต้น เพิ่นก็ เอาเงินปัจจัยของ FC นี่แหละครับ ที่ให้นายทวีนี่แหละครับ มาใช้สอยเรื่องมื้อนี้ล่ะเรื่องยาแหน่ เรื่องว่าสิได้ซื้ออิหยังจำเป็นแหน่ก็ หลายอย่างเนาะครับเนาะผมก็เลยบ่เยอะถึง ออกซิเจนนี่ก็ต้องได้เปลี่ยนนะครับต้องได้ไปเติมหมดมันหมดก็เราก็ต้องไปเติม เพื่อคนป่วย ช่วงเวลาหายใจบ่ออกสิก็ต้องใส่นะครับ ก็ น้ำขวดใหญ่2แพ็คแพ็คละ30 บาท2แพ็คซื้อมา2แพ็คก็มาบ่ไหวเนาะผมขี่มอไซค์ไปเนาะ ลูกหลานบ่มีรถใหญ่เนาะ ก็ ไปจั่งซี้ล่ะตามมีตามเกิด บ่มีรถใหญ่ขี่ไปนำเพิ่นก็ขี่มอไซค์ไปครับอันใดมาได้ก็เอามาครับ ก็ตู้เย็นที่มันพังแล้วก็บ่ได้ซ่อมบ่ได้หยังดอกครับก็เอานอนลง เอาข้างในมันออกก็ซื้อน้ำเอาน้ำแข็งมื้อเช้านั้นก็สั่งเอาน้ำแข็งลงถุงหนึ่งครับ ถุงหนึ่งก็30 บาท เอาน้ำแข็งลงก็ผมก็ซื้อผักซื้อไส้กรอกซื้อหยังซื้อหม่ำมาแช่ไว้ซื้อหอมเนี่ยมาแช่ไว้ ไว้แต่เฮ็ดให้เพิ่นกินนั่นล่ะครับ แช่ไว้เอานอนลงเฮ็ดคือจั่งร้านค้าเพิ่นพาเฮ็ดนะครับผมก็เห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นก็เลยเฮ็ดไว้ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับ อยู่นำเลาจั่งซี้แหละพี่น้อง ห่าลางเที่ยก็ ผมก็หิวข้าวแหน่ผมก็ไปหากินข้าวก็มาไปคราวเดียว ไปโดนบ่ได้
เอา เราวิกินตลอดบอกว่านะ
ออกซิเจนก็ใส่อยู่ครับใส่ตลอดแหละครับ บางเที่ยก็ เลา เคียงเลาก็ถอดออกเองเขาเองผมก็ต้องคอยแนมเบิ่งว่า ถ้าเลาถอดออกตอนใดปุ๊บผมก็ต้องปิดวาล์วทันทีเพราะว่ามันสิเปิดถิ้มไว้มันก็สิเบิดถิ้มซื่อ ซี้นะครับน้ำใจคนป่วยก็ มี แรงมีน้ำใจ มีกำลังในใจมีอยู่ครับพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งหลายอยู่ซุมื้อครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยากเวียกเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาดอกครับพู้นล่ะยามมื้อแลง4 โมง 5 โมงเพิ่นก็แวะมาเบิ่งมาถามข่าวลูกหลานอยู่เนาะ ว่าเป็นจั่งใดกินข้าวบ่เพิ่นก็ถามอยู่ดอก เพิ่นก็มาเว้าอยู่นี่ล่ะซุแลงซุแลง เมื่อยหม้องใดปวดหม้องใดมื้อนี้ผมก็นวดขาให้ บีบขาให้ ว่าทรงมีแรงขึ้นก็เลยใส่ยานวดหน่อยหนึ่ง มันเค็งโพด ว่าทรงมีแรงขึ้น ยามมื้อแลงว่าเพิ่นว่าเพิ่นยามมื้อแลงนอนบ่ได้ ออกร้อนท้องไปลูบไฟดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเพี้ยลำคอเพิ่นว่านอนบ่ได้ ผมบางเที่ยผมก็เมื่อย ผมก็เผลอหลับไปก็มี จักว่าเลาเอิ้นตอนใดก็บ่ได้ยินก็มีเนาะ เมื่อยผมก็เผลอหลับไปมื้อนี้ก็ หูเมียขึ้น2 โมงพู้นพี่น้องผมมาเพิ่งหลับหว่าง ตี 4 ตี 4 ตี 3 ตี 4ผมเพิ่งหลับ ผมเมื่อยเนาะ ลางเที่ยเลาก็อยากกินน้ำร้อน คน ก็ต้องลุกขึ้นมา ต้มเสียบน้ำร้อนให้เลา สะเดิดสะเดอแหน่ห่าลางเที่ยก็ได้ ห่าลางเที่ยจักเลาเอิ้นบ่เอิ้นเราก็สะเดิดขึ้นมาเอง ผู้เรา คิดผู้เรานอนอยู่นำเนาะ ห่าลางเที่ยก็บ่แม่นได้ยินเสียงไอจั่งซี้ก็นึกว่าเสียงเอิ้น
ขอบคุณพี่น้อง FC เพิ่นแน่ที่ยินโอนเงินมาให้
ก็ ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อครับทุกผู้ทุกคน ที่โอนเงินมาให้ลูกหลาน ได้ไว้ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน ลูกหลานก็บ่ได้ใช้
ซื้อยา
ไปทางใดดอกเอาไว้ได้ซื้อยาแหน่ซื้อ
ยากับหมอ
ยากับหมอ
หมอเป็นผู้แนะนำให้ไปซื้อไม่ได้ไปซื้อ
ครับ
บอกเพิ่นเนี่ย
หมอให้ผู้แนะนำไปซื้อก็ได้ไปซื้อ ยาซื้อ
ที่เรานอนโรงพยาบาล เพราะว่าวันที่29วันที่27ไปโรงพยาบาลศูนย์ประจำ หมอโรงพยาบาลศูนย์ประจำ ว่าเลือดดีกระแสเลือดดี ดีมาส่วนตัวอย่างแต่ว่าหมอชุมแพว่าติดกระแสเลือด เราก็เลยคิดหลายเราก็เลยตัดสินใจมานอนบอกมัน สาเหตุที่เราไปอยู่ บอกเขาไป
หมอโรงพยาบาลขอนแก่นเราก็ไปตลอดแหละครับ เราไปหาเพิ่นก็ว่าเลือดดี ร่างกายดีอยู่ บัดนี้ มาชุมแพปึ๊บเพิ่นบอกว่า ไอ้
ที่กระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือดเพิ่นว่าขั้นรุนแรงเพิ่นว่าเลาว่าจั่งซี้เราก็เลยคิดหนักคิดหลายเราก็เลยบ่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นสิใส่ท่อใส่หยังให้เลาบุ เราก็เลยบ่อยู่เราก็เลยบ่ใส่นะครับเราก็เลยว่าขอมาบ้านนะครับ เพิ่นก็เลยใส่น้ำเกลือให้ 2-3 ปุก กับพร้อมกับออกซิเจนมานำ ตอนนั้น ผมก็บ่ทันได้ลงมา หมวด หมอ ที่เป็นหลานสองคนเขาก็ดูแลอยู่ กับหมวดป้า เพิ่นก็มาเบิ่งดูแลช่วยกัน ผมก็เฮ็ดงานอยู่กับแฟนเนาะ ก็บ่ตอนแรกผมก็บ่รู้ข่าวดอกเนาะโทรศัพท์ผมมัน บ่ได้เติมเน็ตเนาะ มารู้ทีหลังเลยครับก็ตกใจอยู่ครับ ผมก็เพิ่งเริ่มงานใหม่เนาะบ่มีเงินมีคำดอกผมก็หาเงินหาคำคือกันคือจั่งพี่น้องครับผมก็เพิ่งเริ่มงาน กำลังตั้งหลักปักฐานอยู่กับแฟน อยากได้อยากมีนำเพิ่นล่ะครับเพื่อความสบายของเจ้าของ เมื่อเห็นอ้ายเฮ็ดเป็นจั่งซี้แล้วผมก็ทนบ่ได้ ก็ต้องได้มาอยู่นำอ้าย ก็ต้องได้ห่างจากแฟนมาอยู่นำอ้าย โปรดพี่น้องโปรดเห็นใจสงสารลูกหลานเนาะครับ ทุกอย่างรู้อยู่ครับว่ามันต้องลำบาก ผมก็ยอมรับมันครับ ผมยอมรับมัน ขอบคุณ FC เด้อครับ
เรานอนสารนี่ เราห่อนเราออกห่อนในร่างกายเราอยู่ห้องพัก
ครับ
บอกเพิ่น
ออกร้อนในร่างกายซุคืนซุคืนมา ออกร้อนออกร้อน ซุคืน
ที่เรานอนแบบนี้ที่บ่ห่มผ้าก็คือเราออกห่อนโตของตนเรา
นอนเอาเราบ่ห่มผ้าออกร้อนเนาะครับเนาะพี่น้องนี่แบบนี้นะใส่ห่มผ้าไปมันร้อนคิง ลาวฮ้อนคิงมันดอก ฮ้อนในทรวง ในข้างในครับ ลาวว่า ลาวก็เลยบ่ห่มผ้า ผมบ่รู้ แรกๆ ผมบ่รู้ ผมก็เอาผ้าให้ลาวห่ม ลาวก็บ่ห่ม บ่ห่ม ก็เว้าบ่ได้ดอก แต่ว่าหั้นฝืนเว้านะ เว้าปุ๊บปุ๊บก็เมื่อย เมื่อย เมื่อย ติงคิงแหน่ก็เมื่อยนะครับ ผมก็บ่อยากจับ บ่อยากติงคิงลาวดอก แต่มันจะจำเป็นเนาะครับ มันก็จำเป็น ก็ต้องเฮ็ด ลาวก็อดเอาอยู่ ก็ให้เจ้าอดเอาเด้อเนาะ ผมก็บ่อยากเฮ็ดให้เจ็บดอก เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ มันลุกเองบ่ได้ เฮ็ดเองบ่ได้เนาะครับ พี่น้อง เบิ่งกันอยู่กันตอนนี้ครับ พ่อแม่ก็เสียเบิดแล้วล่ะครับ เพิ่นก็เสียไป แต่ผมก็
น้อย
น้อยอยู่ดอกครับ เพิ่นก็เสียไปแล้ว ก็มีแต่อ้ายนี่แหละครับ ตอนเพิ่นแข็งแรงอยู่ก็เพิ่นก็ดูแลผมแหละครับ ผมก็หาเงินบ่เป็น ผมก็ขอเพิ่นเลยแหละครับ ก็ผู้นี้แหละครับ คอยบอกคอยสอนอยู่ครับ ผมก็จำเอานำเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องดูแลเพิ่นครับ บ่มีผู้ใดครับ มันเป็นหน้าที่ ขอบคุณพี่น้อง FC ด้วยครับ ทุกคน ที่ส่งแรงกำลังแรงใจมาให้ลูกหลาน ขอให้ลูกหลานหายวันหายคืนเด้อ
หาเงินกิน